ใน วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ได้มีหนังสือจากกระทรวงมหาดไทย ในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารกลางวัน กรณีเงินอุดหนุน สำหรับสนับสนุนอาหารกลางวันของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ในหนังสือฉบับนี้นะครับมีไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดครับ เพื่อแจ้งแนวทางในการบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารกลางวัน กรณีที่เป็นเงินอุดหนุนสำหรับ สนับสนุนอาหารกลางวันของ นักเรียน ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม ในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ในเนื้อหาสาระของหนังสือฉบับนี้บอกแบบนี้ครับว่า ตามหนังสือที่อ้างถึงเนี่ยนะครับ ก็คือหนังสือที่ออกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ซึ่งในหนังสือฉบับนี้นะครับ กระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้แจ้งแนวทางในการบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารกลางวัน กรณีเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารกลางวันของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม ในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา แล้วก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ให้สอดคล้องกับมติของคณะรัฐมนตรีในคราวประชุมเมื่อ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ มติของ คณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในคราวประชุม เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ปลัดกระทรวงมหาดไทยโดยความเห็นชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ อนุมัติ ยกเว้น ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใช้จ่ายจากเงินสะสมในการบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารกลางวัน ตามในข้อที่แปดสิบข้อที่เก้าสิบแปด ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วย การรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและก็การตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกำหนดให้ ทำได้ ในภารกิจที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินการนั้น กระทรวงมหาดไทยครับได้พิจารณาแล้ว เพื่อให้การบริหารจัดการ งบประมาณในรายจ่ายสำหรับ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนอาหารกลางวันของนักเรียนม หนึ่ง ถึงม สาม ในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ที่อยู่ในสังกัดของ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือหน่วยงานของรัฐที่เรียกชื่ออย่างอื่นนั้น ที่มีอำนาจหน้าที่ในการจัดการศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติ ที่ขอรับสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยการกำหนดแผน และขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็สอดคล้องและ เป็นไปตามเจตนารมณ์ ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินอุดหนุน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยในระหว่างขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลาง รายการเงินสำรองจ่าย เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ตามในระเบียบ ว่าด้วยการบริหารงบประมาณรายจ่ายงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีงบประมาณไม่เพียงพอ อาจดำเนินการตามในข้อที่ เก้าสิบหก ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและก็การตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็การดำเนินการข้างต้นนี้นะครับจะต้องเป็นไปตามใน บทบัญญัติแห่งกฎหมายในการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จึงขอให้จังหวัดกำชับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดส่งข้อมูลพร้อมเอกสารหนังสือที่อ้างถึง ให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นภายในเวลาที่กำหนด นี่ก็เป็น หนังสือที่ แจ้งถึงการบริหารจัดการ งบประมาณค่าอาหารกลางวัน กรณีเงินอุดหนุน สำหรับสนับสนุนค่าอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนม หนึ่ง ถึงม สาม ในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ท่านที่กำลังดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ ท่านสามารถที่จะติดตามข้อมูลใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่าน ด้วยการ สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับ ท่านสแกน คิว อาร์ Code กดเพื่อเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ เพื่อที่จะติดตามข้อมูลใหม่ๆ เอกสารหนังสือแนวทางในการปฏิบัติราชการ สิ่งใหม่ๆนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผม พี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่ กดติดตามช่องนี้ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ